เล็กหรือผู้นำทั้งตำบลนะครับ ผมก็สิขอนำเสนอเกี่ยวกับ การจัดตั้งนะครับกมที่เป้าหมายสำเร็จในผลงานนะครับ เกี่ยวกับโครงสร้างคณะกมบ้านโนนสำราญนะครับ ในโครงสร้างที่ขับเคลื่อน ที่ทางคณะเริ่มระดับเขตมาแล้ว ในยุทธศาสตร์ที่ต่อสู่ระดับภาคในแผนของผู้นำที่ผมเพิ่งเป็นประธานกมนะครับว่านโยบายของผมนี่เป้าหมายในโครงสร้างคือได้แบ่งเป็นคือหกด้านหกฝ่ายนะครับ ในพยายามที่ประชุมกมตลอดในการขับเคลื่อนที่ปรับโครงสร้างหวังที่พาคณะกม บ้านโนนสำราญที่พยายามจะสุดความสามารถของผู้ใหญ่นะครับ เพื่อที่เอาระดับเขต เอาเกียรติของบุรีรัมย์เพื่อหวังชนะเลิศ ให้ได้ที่หนึ่งเหมือนกับท่าน รัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยนะครับที่เพิ่นได้ทักทายกับผมอยู่ที่วันรับลูกอยู่ที่ หอธรรมศาสตร์นะครับเมื่อนั้นผมก็บอกว่าผมสู้นะครับ ท่านก็บอกว่าท่านถามถึงบุรีรัมย์ว่าท่านได้บินได้มาบ่ผมว่าบ่ได้มานะครับถ้าท่านได้บินมาท่านสิพาไปตีกอล์ฟโอ้ถือว่าบุรีรัมย์รู้สึกว่าสร้างชื่อเสียงแล้วครับที่ก้าวเข้าไปธรรมศาสตร์ในภาพรวมแล้วครับ มีแต่คนรู้จักบุรีรัมย์เป็นก็ให้ผมนำเสนออยู่บนเวทีนะครับ ผมก็โปรโมท สินค้าในกลุ่มอาชีพก็คือเรื่องการกลุ่มอาชีพด้านเศรษฐกิจก็คือการทอผ้าไหมบุรีรัมย์นี่ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียง ผมก็เลยโปรโมท ธงให้บุรีรัมย์นะครับบอกว่าเป็น จังหวัดที่มีสนามไอโมบายใหญ่ที่สุด และสนามรถแข่ง ด้านเศรษฐกิจผมบอกว่าในชุมชนก็พยายามทอเสื่อไหมให้สอดคล้องกับทุก ภาคส่วน ผมก็เลยว่าส่วนมากทั้งบุรีรัมย์นี่สิเน้นเรื่องเสื้อเกี่ยวกับทีมกีฬาแต่ก็เลยตอบสัมภาษณ์ผมว่า สมมติว่าเสื้อนี่เมื่อมีคนต่างประเทศมาเบิ่งงานแล้วท่านเห็นแต่ไหนผมบอกว่าชุมชนเขามาตัดใส่เสื้อเป็นโลโก้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอันนี้นะครับที่ผมได้โปรโมทให้พี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมกับคงที่บอกเรื่องโครงสร้างนะครับ ในนโยบายเก้าดีนะครับ ที่เคยได้ประชุมคณะกม ทุกครั้งนโยบายของบ้านโนนสำราญก็มีอยู่เก้าข้อนะครับ ก็คือว่าเป็นคนดีนะครับผมก็จะปรับโครงสร้างไว้เป็นส่วนมีปัญญาผมก็จะแบ่งไว้เป็นส่วนส่วนมีปัญญาแล้วสุขภาพเข้มแข็งนี่ก็คงที่มาคงจากประธานอสม สิ่งแวดล้อมสมบูรณ์นี่ก็จะมาจากอสมนะครับ สังคมอบอุ่นนี่ครับที่มาจากส่วนหนึ่ง กองทุนพึ่งพาตัวเองครับผมพยายามสรรหาแบบที่ว่าเอาบุคลากรมาจัดตั้งนะครับว่าเพื่อความเหมาะสม ในการประกวดครั้งที่แล้วมาแล้วครับคือผมก็บอกง่ายๆนะครับว่าเพิ่งเป็นครั้งแรกในประสบการณ์ในการประกวดผมก็บ่เข้าใจในตรงนั้น เมื่อผมได้ไปเรียนรู้แล้วครับว่าในสัดส่วนคณะกมนี่บทบาทสำคัญแบบไหนทุกคนต้องรู้จักหน้าที่นะครับผมมาเพิ่งมารู้จักว่า เมื่อไปอยู่จุดตรงนั้นแล้วต้องมาปรับโครงสร้างใหม่ต้องให้เข้มแข็งนะครับถ้ากมที่เข้มแข็งได้ต้องมีกองทุนพึ่งพาตัวเองในที่ว่าเก้าดีนะครับคือดีเก้าข้อนี้มีสำคัญอยู่ข้อใหญ่หลักๆอยู่ที่สองข้อ เก้าข้อในเปรียบเทียบแล้วว่า ข้อที่สำคัญที่สุดก็หนึ่งคือต้องเป็นคนดี ถ้าเป็นคนดีแล้ว กองทุนพึ่งพาตัวเองต้องเข้มแข็งถ้าเป็นคนดีบ่มีกองทุนพึ่งพา ได้ขับเคลื่อนตรงนี้คณะกมกับสามารถที่จะขับเคลื่อนชุมชนที่ก้าวสู่ไปเป้าหมายได้อันนี้ก็คือภาพรวมต่อต่อไปนะครับอีกส่วนหนึ่งผมก็คงจะให้ท่านผู้ช่วยที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องความรักษาความสงบอีกส่วนหนึ่งคงจะนำเสนอแต่ละภาคส่วนในด้านเศรษฐกิจผมก็จะให้ตัวแทนจากกลุ่มองค์กร คือมานำเสนอแล้วครับว่ากมทุกคนต้องมีความสามารถนำเสนอได้เพราะแม้ว่ากลับมาอยู่จุดตรงนี้ต้องหูบทบาทว่าเจ้าของสิเฮ็ดหน้าที่ตรงไหนเพราะแม้นผู้ใหญ่มารับหน้าที่แล้วครับผมมาเป็นประธานนี่ผมจะพยายามกระจายความรู้แบ่งให้หน่วยงานทั้งเก่าทั้งหกคนแต่ หกด้านที่สำคัญว่าพยายามดึงบุคลากร เอาไปขับเคลื่อนจุดตรงไหนที่เหมาะสมเมื่อได้การขับเคลื่อนแล้ว ผมก็จะประเมินตัวเองผมตลอดว่าในการขับเคลื่อนที่ผมได้ไปสัมผัสแล้วว่า จุดตรงไหนถ้าเหมาะสมผมก็จะพยายามเปลี่ยนบุคลากรของผู้นำเพื่อสอดแทรกเข้าไปให้มีการขับเคลื่อนให้ทันต่อเหตุการณ์ถ้าบ่มีข้อสะท้อนตรงนี้เป้าหมายในความคิดของผมว่าที่ที่ไปอยู่ระดับภาคคงจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าที่ผมได้ไป รับรู้อยู่ที่มหาลัยธรรมศาสตร์สิบแปดอรหันต์สิบแปดเขตทั่วประเทศผมรู้สึกว่ามีแต่บุคลากรส่วนมากที่เป็นเจ้าหน้าที่อบตและปลัดที่ไปรับมีตำบลทงเล็ก บ้านโนนสำราญ มีแต่ปอซีอันนี้ผมบอกแบบง่ายๆนะครับว่าที่ผมไปสัมผัสความรู้เปรียบเทียบกันมาได้แต่ในเชิงนะครับผมบอกว่าภาพรวมที่ไปแสดงออกทุกคนก็ว่าไผเก่ง บุรีรัมย์นี่ผมเคยคิดว่าทำไมว่าที่เขาไปเบิ่งตรงนั้น อันนั้นคือผลงานที่นำไปโชว์ เดี๋ยวนี้ต่อไปนี่เขาจะมาเบิ่งผลงานภาคปฏิบัติคือที่หมู่บ้าน อันนี้จะผมคิดมาตลอดว่ากลับมาถึงบุรีรัมย์ ผมนอนคิดอยู่ สองคืนเศษผมโทรไปหาหัวหน้าใหญ่ว่าหัวหน้าถอยสะบอกมา พอผู้โซให้เพราะว่าบ้าของเป็นเด็กหน่อย อันนี้ผมบอกสิครับ ผมแม่นว่าแสดงข้อมูลครับว่าไปเบิ่งแล้วมันคือสิหนักหนาเลยผมว่าอ่าอันนี้ผมจะบอกทีมงานฟังไปผมว่าแล้วว่าไหนๆผมว่าจะได้สู้แล้วก็ดีใจนะครับที่เห็นทั้งเจ้าหน้าที่ทางหน่วยงานต่างๆนะครับยื่นมือเข้ามา มาคอยให้กำลังใจ มาซักซ้อมหรือมาเบิ่งผลงานตลอดเฮ็ดกระตุ้นให้คนในชุมชนที่สิสามารถขับเคลื่อนไปเหมือนกับมวยที่มีพี่เลี้ยงตรงนี้ ถ้ามีหน่วยงานภาครัฐออกมาซอยเหลือให้กำลังใจ อย่าว่าแต่ระดับภาคนะครับถ้าระดับประเทศบ้านโนนสำราญก็ได้สู่ผมจะพบปะกับพี่น้องแค่นี้ผมจะพบกับ